โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัว
กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ช่องเจ้ YERN มีกิจกรรมมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันอีกแล้ว มาดูกิจกรรมกันเลย เพียงกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปที่ลงแคปภาพหน้าจอยืนยันในกลุ่ม Telegram ก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัล 200 บาทจำนวน 1 ท่าน โดยทางช่องเจ้ YERN จะสุ่มแจกเพียง 1 คนเท่านั้น มาร่วมสนุกกับช่องเจ้ YERN กันเยอะๆนะคะ หมายเหตุกิจกรรมมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมสามารถสอบถามในกลุ่ม Telegram ด้านล่างได้เลยจ้า สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมจินนี่พร 3 ข้อนะคะ เหมือนเดิมนะ ครั้งก่อนเราก็บวกไปแล้วนะ วันนี้เปิดทุนมาที่ 10,000 บาทนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเลือก bet ที่250 แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวจะขอเปิด เทอร์โบนะ วันนี้มาไวไปไวนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อุ้ยเข้ามารอบแรกได้1,120เลย กินไปอีกหมุนไปเรื่อยๆจ้า ได้มาอีกค่า scatter 3 ตัว เปิดมาได้สวยเลยนะ แน่นอนมาก เราจะมาเลือก เอา ลอง5การหมุนฟรีแล้วกันนะ โอเครอบเราจะเอา5การหมุนฟรีนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะได้ไปไหม เราจะได้ไปอยู่ที่คูณเท่าไหร่นะคะ กิจกรรมของช่องเจ้ YERN มีแจกทุกคลิปนะคะ เงินรางวัล200 บาท แจกจำนวน1ท่านเท่านั้นนะคะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะคะบวกฟรีอีก2นะคะ หมุนฟรี5ครั้งเมื่อกี้โอ้โหยังไม่ได้กินสักบาทเลย ตอนนี้อยู่ที่คูณ25แล้วนะ คูณ30แล้ว หมุนฟรีครั้งสุดท้าย ได้ไหมได้อะไรไหม ยเคได้มา500คูณ35แตกเท่าไหร่ เงินรางวัลก้อนโตโอเคสวยอยู่นะเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าแม่งไม่น่าเลือกอันนี้เลย ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะคะ เงินรางวัล mega super mega ขึ้นมาที่เท่าไหร่ เข้ามา 15,000 16,000 17,500โอเค 7การหมุนฟรีเมื่อกี้นะบวกไอ้หมุนฟรี2เนาะเป็น7นะได้มา 17,700 บาท ตอนนี้ ขึ้นมา 25,140 แล้วนะเลิกได้เลิกนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปบวกกันต่อเลย450เข้ามา scatter 2ตัวโอ้โหเสียดาย หมุนไปหมุนไป มาอีกแล้ว scatter 3ตัว โอเครอบนี้เราจะไม่เอา5หมุนนะเราเอา8หมุนนะ เรามาดูกันว่า8หมุนของเราจะ ได้ตอนหมุนเท่าไหร่นะ ไว้เข้ามา ก็ฝากกดไลค์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเจ YERN ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะกิจกรรมก็สามารถ เข้าร่วมสนุกได้ ทุกคลิปนะคะแจก200 บาทจำนวน1ท่าน วายเข้ามา3ตัวแล้ว เงินเข้าเมื่อกี้ได้มา 2,400 นะ โอเค ไปต่อ หมุนฟรีสุดท้ายโอ้โห สวยเงินรางวัลก้อนโต ได้มาเท่าไหร่ 8,080 บาท ถือว่าใช้ได้นะ9หมุนฟรีได้มา 12,720 นะรับรางวัล โอเค ตอนนี้เราได้มา 36,430 นะโอเคแยกย้ายกันเข้านี้นะคะก็วันนี้ก็ขอบวกกันแค่นี้เนาะก็สำหรับช่องเจ YERN นะคะฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ